Reaction ครั้งหนึ่งที่รักซีนหนึ่ง take หนึ่ง กลับมาแล้วทุกคน yinwar กลับมาแล้วมึง
หายไปนานมากตั้งแต่
นานมากกลรักรุ่นพี่ใช่แล้วก็คือกลรักยังไม่มาแต่ว่าครั้งหนึ่งที่รักมาแล้วทุกคน
กลรักถูกไหม เออเออโอเคอย่างน้อยก็ happy
ใช่อย่างน้อย yinwar ก็กลับมาคือเราอะเฝ้ารอการแบบการ
การกลับมาไม่ว่าจะอะไรก็ได้ถูกไหม
ใช่การกลับมาของเขา ถูกคือมึงจะแสดงอะไรอะมาเหอะแต่คือแบบอยากดูไม่ไหวแล้วพอคิดถึง
<laughs> เออ เออเออเออ
yinwar มากๆอะไรอย่างงี้เออแล้วก็กลับมาแล้วกับซีรีส์ครั้งหนึ่งที่รักเออ
อ่า
The Best Story
อืม
เป็นซีรีส์ของ ไลน์ ที วี
อ
เออที่ร่วมืกันแต่ว่าเรายังไม่รู้ว่ามีกี่
ม
อี พีเออยังยังไม่ได้ดู
อ๋อยังไม่เออเหมือนยังไม่เห็น detail ตรงนี้นะใช่ไหม
ใช่แต่ว่า trailer ออกมาแล้วแล้วก็จะฉายวันที่เท่าไหร่นะเดี๋ยวไปดูในนี้แล้วกันเก้า
เก้าวะ
ตุลา
เก้าตุลาเก้ากรกฎา
เก้าตุลาเก้ากรกฎาคมเออก็ อีกสอง week
อืม
เฮ้ยตื่นเต้นกลับมาแล้วทุกคนหมูยอแล้วกลับมาแล้วพร้อมไปดูเลย
เอาไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแจ้งเตือนกันอย่างกุ้งกิ้งกิ้งนี่นะจ๊ะ
อย่าลืมไปติดตาม Facebook กับ Twitter นะ เฮ้ยมึง
เฮ้ยเครื่องน่ารักมากเลยอ่ะ
เทปคาสเซ็ตอ่ะ
เออ
เพิ่งรู้ว่าการแอบชอบใครสักคน
เฮ้ย
มันทำให้เรารู้สึกดีมากๆเลยนะ เราว่าบางทีมันอาจจะมากกว่าคำว่าชอบแล้วก็ได้
ดิว
อืม ถ้ามึงอยากรู้อะ ว่าไอดิวมันชอบเฟิร์นไหมอะ มึงก็ไปบอกชอบไอดิวเลยดิ
และฉันเป็นคนที่ประทับใจเธอเช่นกันแต่ฉันก็ไม่กล้าที่จะพูดไป
เฟิร์นมีเรื่องจะต้องบอกค่ะ
อุ๊ย
เอ้า มึงทำแบบนั้นเพื่ออะไรวะ
ได้แต่ยิ้มให้เธอเบาๆอยู่ในมุมที่เธอไม่
คืออะไรอ่ะ
เออ เราเป็นเพื่อนกันไง
สนใจ แอบมองดูเธอไกลๆอย่างนี้ต่อไป
เสียงพี่วอ
มองเธอแค่เดียวอยู่ที่มุมนี้
โอ้ย
ก็พอแล้วไม่มี
อีกไม่กี่วันเราก็จบแล้วอะ
แค่นี้ได้ในความหวังดีแค่ได้ชอบเธออยู่ตอนนี้
หรือว่ามึงจะปล่อยให้มันไปอยู่ที่อื่น แล้วมึงไม่มีโอกาสบอกมันอีกเลยนะเว้ย
ก็ถือเป็นโชคชะตาดีๆที่คนอย่างฉันได้เกิดมาพบกับเธอ
อุ้ยภาพดีมาก
อืม
สั้นไปมาก
ฟังมาก
เขาสั้นอีกแล้วนะคะ yinwar สั้นตลอดเลยนะคะ
<laughs>
ตั้งแต่ตั้งแต่ trailer กลรัก แกคือ พอเปิดมา
อ่ะเราเรา
มันก็คือเรื่องราวของแอบรักแหละเอั
แอบร ก
อก็คือ
เพลงก็มุมมาแล้วอืม
ใช่เรากรี๊ดเลยตอนที่แบบเปิดมาแล้วเพลงมุมขึ้นอะเพราะว่ามันแบบมันเป็นเพลงของคนแอบรักจริงๆแบบณตอนนั้นที่เราอยู่ในวัยมัธยมอะ
เออ ใช่ โอ้โห
จริง
ย้อนย้อนไปเยอะมากเลยอะ
ไม่แต่คือแต่คือ
แต่น่ารักน่ารัก
ไม่แต่แต่รุ่นรุ่นเราเราว่าไม่ใช่รุ่นเราหรอกรุ่นอื่นๆด้วยแหละก็เป็นเพลงของคนแอบรัก
ใช่มันเป็นเพลงถึงอย่างนั้นจริงๆแบบเออแอบรักนะ
เออ ดีใจที่ใช้เพลงนี้ด้วยนะแล้วก็ดีใจที่ได้ยินพี่วอร้องอ่ะ
เออ อ
เอือ
ม
เฮ้ยตอนนี้ไม่อยากดูซีรีส์อยากฟังเพลง เราเล่นเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเออแต่คือถ้าดูจากเนี้ยก็คือรู้แล้วแหละว่าหยินอะชอบผู้หญิงแต่พี่วออะชอบหยิน
เดี๋ยวมาเดี๋ยวก็ออกมา อ่าใช่ อ่าใช่
แล้วก็อาจจะจบจะจะ
จะจบยังไงคือเขากำลังจะจบเรียน
ใช่ไม่ใช่จะใช่กำลังกำลังจะเรียนจบมหกสักอย่างเออแล้วก็แบบอาจจะเอายังไงจะบอกชอบไหมหรือจะปล่อยให้มันผ่านไป
เออเออ ถ้าเป็นเธอเธอจะทำไง
บอกสิ
เพราะ
เพราะว่าน้ำรู้แล้วว่าสิ่งที่น้ำควรทำมาตลอด
<laughs> มึงว่าใช้บทนี้ไม่ได
อ้าว้เหรอคุณคุณ
เออ
สิ่งที่น้ำทำน้ำเปลี่ยนแปลงตัวเองก็เพื่อพี่แต่สิ่งที่น้ำควรทำมาตลอดก็คือบอกชอบพี่ไปตรงๆไม่ใช่เหรออ๋อโอเคผิดผิดผิดเรื่องไม่แต่เราอะแค่รู้สึกว่ามันมี conflict นิดนึง
อืม
ที่แบบอะไรอะ conflict
ผู้หญิงอะ
เออ conflict ผู้หญิงอะที่แบบ
อะไรวะ เป็นเพื่อนกันคือยังไงคือเขาก็ชอบแต่เขาแบบไม่ไม่อยาก
ไม่รู้แล้วก็มีแบบเหมือนคุยกับแม่อะไรสักอย่างเอออาจจะมี
เอออะไรวะ เออ
conflict ในนั้น
ต้องดู
conflict ระหว่างหยินกับน้องผู้หญิงแล้วก็ conflict ของพี่วอที่แบบไม่ไม่ก้าวผ่านความแอบรักแต่เพื่อนนะรู้หมดแล้ว
เออ เออ ใช่เพื่อนรู้
แล้วเพื่อนก็เชียร์ให้บอก
ใช่
เออจะปล่อยให้มันผ่านไปก็ไม่ได้
แต่จริงๆก็บอกไปก็ถ้าเป็นเราเราก็คงบอกแหละแต่ว่าเราคงทำใจไว้ว่าแบบ
อืม เผื่อใจไว้
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์คือโดนปฏิเสธเออเออ
จะโดนปฏิเสธจริงจริงจริงเออเพราะเพราะมันแบบแอบรักอะเนาะ
ใช
แอบชอบอะคือเหมือ่นบอกเพื่อให้แบบ เราได้บอก
เราก็สับเออเหมือนเราก็สบายใจแล้วเราก็เอาบอกความรู้สึกแหละมันจะเป็นยังไงไม่รู้ละแต่อยากฉันอยากบอกจะได้ไม่อึดอัดด้วย
เออ ใช่ เออ เออเพราะ จริงเพราะเดี๋ยวมันก็จะจบมันก็จะจากกันแล้วว่ะ
จบแล้วก็คงไม่เจอกันละ
เออไม่เจอกันแล้วอย่างน้อยคือแบบเออกูก็ไม่อึดอัด <laughs> เออ
บอกบอกไปเถอะเออกูไม่อึดอัดด้วย
กูแค่บอกว่ากูชอบมึงนะเออ
เอานะเออมึงก็อึ้งต่อไปแล้วกันเออกูไปละบ๊ายบายเออ
แล้ว ใช่เป็นเออเป็นเรื่องของมึงเออ
เรื่องมึงละ <laughs> ดู
ถ้าถ้าจะโอเคก็ค่อยสานต่อไงเออแต่ถ้าไม่โอเคก็แบบ
เออ ก็ขำๆเออก็ขำๆแยกๆกันไป
แยกย้ายแยกย้ายกันไปโต เออ อยากดูแต่ไม่รู้ว่ามีกี่ตอน
ก็ถ้าใครรู้ลองพิมพ์มาหรือว่าเออเพราะเพราะเพราะเรายังไม่เห็นนะเราที่เราเห็นโปสเตอร์อะไรยังไม่มีบอกว่าแบบเออมีกี่ตอนอะไรรู้แค่ว่าเออมาวันที่เก้า
เออจริงๆอาจจะอาจจะรู้แล้ว อืมอืมอืม ยังไม่รู้บอกว่าเออเท่าไหร่ นั่นแหละก็จะรอดู
อืมดูได้ทางไลน์ทีวีถูกไหม
หุย ใช่ LINE ที วี original ชอบคือเราอะรู้สึกว่าเราชอบ mood and tone ของ trailer อะเพราะว่ามันมีความเก้าสิบเลยอะ
ยุคเก้าศูนย์ก็คือยุคพวกเรา
ยุคยุคยุคเออเก้าสิบสองพันยุคที่เราโตมาจากจากแบบเทปคาสเซ็ตจากเพลงจากภาพจากสีอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ เราอยากรู้ว่าไอ้เครื่องอันนั้นอะของโซนี่อันนั้นอะ
เออ
มันมันมีจริงๆอยู่ปะ
มีจริงๆใช่ไหมหรอไม่รู้ว่ะ
มันน่ารักมากอะสีอะเออ
สีดีสีเป็นสีโปเกมอน
สีเหมือนเลโก้อะ
เออเลโก้
นาฬิกาเลโก้เรามีสีนี้
สีเหลืองค่ะเออไม่ใช่เหลืองแดงน้ำเงิน
นั้นเออ
เออ
นาฬิกาเลโก้สีนี้
ดีดีชอบ
ชอบมากชอบชอบ
โอเคแล้วก็จะรอฟังพี่วอร้องเพลงมุมด้วย
เออ
แล้วพอแบบ พอมันมีฉากที่พี่วออยู่บนเวทีอ่ะอุ้ยกูแบบเฝ้ารออ่ะ
เขาหรอ
อยากฟังเออแล้วก็คือ
ก็คือเธออยากไปอยู่ตรงนั้นไปฟัง
ใช่อยู่ข้างแต่ยืนอยู่ข้างหลังยิน ก็คือหยิ่นยืนอยู่กับผู้หญิงแต่กูยืนอยู่ข้างหลังเพราะว่าเชียร์พี่วออยู่
<laughs> ทำไม อะไรแอบถ่าย อ๋อนึกว่าแอบถ่าย
ใช่ ใช่แล้วคอยสกัดขาผู้หญิงด้วยให้ล้มไปเลยอย่างเงี้ยเออใจเย็นนะต้องใจเย็นนิดนึง เอออ่ะก็ มาลุ้นกัน
ตลกอ่ะอ่ะมาลุ้นว่าความรักนี้จะจบลงยังไงถูกไหม
มาลุ้นกัน ใช่แล้วก็เดี๋ยวเราก็คงทำ react เรื่องนี้แหละเพราะว่า
ทำอยู่แล้วพวกหมูยอ
เออเพราะเราคิดถึง yinwar มากเลยอะทุกคนเขากลับมาแล้วกลับมาสักทีเออดีใจ
เออ จริง
อ่ะประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวเจอกันที่ reaction ของครั้งหนึ่งที่รักเนาะแล้วก็ต่อเนื่องกันไปกลรักกว่าจนกว่ากลรักจะมาอืมประมาณนี้นะจ๊ะอ่ะใครที่ชอบก็อย่าลืม
นะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแจ้งเตือนกันอีกกุ้งกิ้งกิ้งนะจ๊ะ
อย่าลืมไปติดตาม Facebook กับ Twitter ด้วยนะบ๊ายบาย